พีค กองทัพตอบแล้วสถานะกับเบลล่า หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกชาวเน็ตต่างจับตามองหนักมาก เพจดังก็ได้ออกมาเปิดประเด็นทั้งทิ้งคำใบ้ปริศนาชวนสงสัยและชวนจับตาถึงคู่ของเบลล่ารานีกับกองทัพพีคอีกครั้งที่เขียนระบุว่าเขาไปวัดเดียวกันไหมแต่คบกันจริงก็ไม่ติดนะ เอ๊ะหรือติดเพราะคลั่งผู้ชายมากและต่อมาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในโพสต์ของตัวเองว่าเทียบรูปให้ถูกคนอย่าหลงและดูจากเสากับพระพุทธรูปพื้นวัดคล้ายกันจุงลุ้นมากซึ่งทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆแถมยังแปะภาพของเบลล่ารานีและกองทัพพีคในขณะที่ไปทำบุญเรียกว่าเทียบภาพแบบช็อตต่อช็อตกันเลยทีเดียวและหลังจากที่มีกระแสข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นล่าสุดทางทีมข่าวได้มีการต่อสายตรงสอบถามไปทางผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มกองทัพพีคก็ได้คำตอบแล้วโดยผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มกองทัพพีคได้ยืนยันกับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นว่าพีคไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่คนละวัดเลยพีคไปเขาใหญ่กับพ่อแม่และทีมละครค้างคืนนึงแล้วก็กลับเลยเมื่อวานเข้าพรรษาก็ลงรูปไปไหว้พระพร้อมยืนยันอีกว่าไม่ใช่วัดเดียวกันลองเอารูปเปรียบเทียบกันได้ล่าสุดมาวันนี้กองทัพพีคเปิดปากเฉลยสัมพันธ์เบลล่าแท้จริงเป็นอะไรกันพร้อมรีวิวตัวจริงหลังจากที่ภายหลังทางด้านกองทัพพีคก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้ไปด้วยกันมาจริงแต่มีครอบครัวไปด้วยส่วนเรื่องโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องของอนาคตล่าสุดทางกองทัพพีคเคลียร์ประเด็นโดนจับตามองสัมพันธ์นางเอกรุ่นพี่เบลล่าโดยด้านกองทัพพีคตอบว่าไม่มีอะไรเลยเป็นพี่ครับเป็นพี่ที่มีข่าวอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆครับแล้วก็ตอนแรกไม่ได้ไปพีคมีพาเพื่อนไปไม่ได้ไปด้วยกันและเมื่อทางด้านจ่ายศนีให้รีวิวเบลล่าทางด้านกองทัพพีคบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนหวานๆตัดภาพมาอีกทีความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยก็คือเบลล่าทำให้พีคเป็นคนแบบนี้ได้เป็นคนพูดเก่งพูดไปเรื่อยจนทำให้ตัวเองพูดเก่งขึ้นตามไปด้วย